แล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะที่ช่อง อาชัญ ชาแนล ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดู วิธีการทอดเต้าหู้สีเหลืองนะคะทุกคน ทำสดๆแล้วก็มาทอดเองน่ากินมากเลยค่ะตามไปดูกันค่ะ
น้องมักอบเธอเนาะ
กินเอาไข่ลับ
อืม
แต่นะ
เอาแหละ
ก็น้อง ก็น้องกินกาแฟน้องไข่ลั
ครับ เก่งกันนะนะ
บปวดหัว
เออ ไอ้นั่นได้สาใจนะว่าลูกไทย
ดูหน้าคนทำนะคะทุกคน ทำกับข้าวอร่อยมาก
ตาเคโลกกันนะว่ากินข้าวนะ กินข้าวอาบน้ำ
เต้าหู้ทอด อีกหน่อยเราจะไปขายเต้าหู้ทอดนะคะทุกคน
อืม
<laughs> เขียวไม่เขียวหรอกตกใจหมดเลย
อืม มือโตนะก็
กำถึงเศร้านาทีหักกันนะ
อืม อืม ห่างเขาจังเป็นไงวะ
แต่เมื่อวานเนี่ยคิดกันนะ
เออ
อ๋อมีขาสองหน่อไว้รู้ ของโปรดอีพัดเลยน่ะ หมักน่ะถูกพูดทอดน่ะ กากาดมาแล้วซื้อกับเขาวนึ่ง
อืมเนาะ ว่าเนอะ
ผู้วิธีเฮ็ดนะก็ไม่ได้เมื่อเฮ็ดเหลง
อืม
โผก็เฮ็ดเหลงหรือว่าเม่หมู่เนาะ
วันว่านะ
เออ เสร็จแล้ว นี่โอเค